ค่ะสำหรับคำถามนี้นะคะ สามารถสอบใบประกอบโรคศิลป์ที่ไทยได้ไหมคะคือสามารถกลับมาสอบได้นะคะ ใบประกอบโรคศิลป์ปัจจุบันนี้เขาจะเรียกว่าใบประกอบวิชาชีพเวชกรรมนะคะอันนี้จะเป็นตัวอย่างของตัวพี่เจษเองนะคะหรือแม่เจษนะเป็นใบจากแพทยสภานะคะเป็นใบที่รับรองเฉพาะบุคคลเฉพาะรายนะคะอันนี้รับรองให้พี่เจษโดยตรงเลยนะคะผู้ที่เซ็นใบก็คือท่านนายกแพทยสภานะคะเป็นใบของแท้นะคะของคือเป็นฉบับจริงเลยนะคะตัวจริงนะอันนี้เราก็เก็บไว้เลยนะคะเพราะว่าเวลาเราจะเข้าสอบรับขอรับใบประกอบวิชาชีพเวชกรรมหรือสมัยก่อนเนี่ยเรียกใบประกอบโรคศิลป์เนี่ยต้องมีใบนี้นะคะถึงจะสมัครขอรับได้นะคะแล้วซึ่งสมัยก่อนเนี่ยเขาเรียกใบประกอบโรคศิลป์ก็เพราะว่าสมัยก่อนเนี่ยเวลาเป็นหมอเนี่ยต้องไปสอบกับกองประกอบโรคศิลป์นะคะกองประกอบซึ่งปัจจุบันนี้ไม่ใช่แล้วไปสอบกับแพทยสภานะคะขอบคุณที่ถาม เท่าที่ทราบมาทำงานที่ไทยไม่ได้เพราะปัญหาเรื่องใบประกอบวิชาชีพอันนี้ต้องขออธิบายนะคะเรื่องการที่มีปัญหาเรื่องการใบประกอบวิชาชีพของใครหรือที่ไหนนั้นอันนี้แม่เจษไม่ทราบนะคะพี่เจษไม่ทราบได้นะแต่สำหรับพี่เจษมีใบรับรองนะคะจากแพทยสภานะคะออกมาโดยแพทยสภานี้เป็นตัวจริงเลยนะคะมีลายเซ็นของ นายกแพทยสภานะคะนี่คือเป็นใบรับรองจากแพทยสภาที่ตัวพี่เจษเนี่ยมาเรียนที่ Gullas College of Medicine นะคะเมืองเซบูสาธารณรัฐฟิลิปปินส์นะคะหลังจากที่กลับมาเรียนสำเร็จกลับมาได้ปริญญาแพทยศาสตร์บัณฑิตแล้วมีสิทธิ์กลับมาสอบรับใบประกอบวิชาชีพนะคะซึ่งใครที่มากับ MedEasy นะเราก็จะทำใบนี้ให้ทุกคนนะคะเพราะฉะนั้นเรื่องการกลับมาทำงานที่ไทยไม่ได้นั้นคืออันนี้เป็นเรื่องที่ไม่จริงเลยนะคะขอบคุณมากค่ะที่สอบถามเข้ามานะคะ ค่ะสำหรับคำถามนี้นะคะหลักสูตรช่วยให้สอบใบประกอบง่ายหรือเปล่าคะเห็นสอบไม่ผ่านกันเยอะเพราะหลักสูตรต่างคือหลักสูตรที่แพทยศาสตร์บัณฑิตที่ประเทศฟิลิปปินส์เนี่ยก็คือเขาจะยึดโยงมาจากหลักสูตรของประเทศสหรัฐอเมริกานะคะก็คือว่า คนที่จะมาเรียนแพทย์เนี่ยจะต้องจบปริญญาตรีมาแล้วนะคะอย่างน้อยจบปริญญาตรีมาแล้วก็มาเรียนต่ออีก4ปีนะแต่สำหรับคนที่ยังไม่ได้จบปริญญาตรีหรือมีวุฒิแค่ม.6 เนี่ยก็ต้องไปเรียน Pre-Med นะคะหรือว่า Bachelor of Science วิทยาศาสตร์บัณฑิตสาขา Biology ก่อนนะคะ1ใบเมื่อจบใบนั้นแล้วถึงมาเรียน แพทยศาสตร์บัณฑิตหรือว่า Doctor of Medicine ได้นะคะซึ่งถ้านับรวมกันจริงๆแล้วเนี่ยจำนวนปีที่เรียนเนี่ยก็ไม่ได้น้อยไปกว่าประเทศไทยเลยนะคะถ้าเกิดเอาจริงๆแล้วตามเต็มๆหลักสูตรเต็มๆนะสำหรับคนประเทศฟิลิปปินส์เงี้ยชาวฟิลิปปินส์เนี่ยจะต้องเรียนหมอต้องใช้เวลา8ปีนะคะแต่สำหรับคนต่างชาติที่ไปเรียนที่ฟิลิปปินส์เนี่ยเขาหลักสูตร Pre-Med เนี่ยเขาจะรวบสั้นลงนิดนึงนะคะก็คือประมาณปีครึ่งนะรวมกับเรียนหมออีก4ปีเป็น5ปีครึ่งทั้งนี้และทั้งนั้นนะการสอบได้สอบผ่านไม่ผ่านเนี่ยมันเป็นเรื่องเฉพาะบุคคลนะคะเรื่องเฉพาะตัวซึ่งเรียนที่ประเทศไทยเรียนหมอที่ไทยหรือแม้กระทั่งเรียนหมอที่สหรัฐอเมริกาก็มีทั้งคนที่สอบผ่านและคนที่สอบไม่ผ่านใบประกอบวิชาชีพนะคะเพราะว่ามันเป็นมาตรฐานแต่ละประเทศมาตรฐานจะไม่เหมือนกันแต่ถามว่าเรียนที่ฟิลิปปินส์นั้นได้มาตรฐานหรือไม่นั้นส่วนตัวของแม่เจนนะคะมองว่า ค่อนข้างได้มาตรฐานนะ มีมาตรฐานสูงทีเดียวล่ะค่ะ เพราะว่าเรียนเป็นภาษาอังกฤษนะคะ แล้วก็ได้เจอเคสจริง ๆ ได้เจอคนไข้จริง ๆ อย่างตอนที่พี่เจจะต้องไป round ward เนี่ย การ round ward นี่ก็เข้มข้นนะคะ เพราะว่าเวรน่ะมีบางคนเนี่ยก็บางครั้งแล้วก็เวรถึง 29 ชั่วโมงนะคะ เวร เช้าบ่ายดึก เช้าบ่ายดึก แล้วก็เช้าอีกวันหนึ่งอะไรแบบนี้นะคะ คือเขาก็ไม่ได้ ยิ่งหย่อนหรือว่าจะลดให้มันสบายขึ้นง่ายขึ้นคือไม่เลย การสอบเข้าอาจจะไม่เข้มข้นเท่ากับการสอบเข้าแพทย์ในประเทศไทยนะ เพราะว่าโรงเรียนแพทย์ที่ฟิลิปปินส์เนี่ยมันเยอะกว่านะคะ มีประมาณ 60 กว่าโรงเรียน เพราะฉะนั้นที่นั่งมันก็เลยมีมากกว่าในประเทศไทยเนาะ ก็เลยทำให้สอบเข้าไปเรียนได้ง่ายกว่า แต่เมื่อเข้าไปเรียนแล้วไม่ใช่ทุกคนจะเรียนแล้วจบนะคะ อันนี้คือพูดตรงๆ ไม่ได้เชียร์นะ เดี๋ยวจะหาว่าเป็นการแบบเชียร์โฆษณาเกินจริง ไม่ใช่ทุกคนเรียนแล้วแบบจะจบแล้วจะผ่านง่าย ก็มีสอบตกสอบซ่อมซ้ำชั้นอะไรแบบนี้ก็มีเหมือนกัน ก็เหมือนเรียนมหาลัยทั่วไป หลายคนจะมาบอกว่า ฉันมาเรียนที่ฟิลิปปินส์แล้วมาเรียนกับเอเจนซี่แล้วเอเจนซี่ต้องทำให้ฉันสอบผ่าน ต้องผ่านทุกวิชาไม่ตกไม่ซ่อม อันนี้พูดตรงๆเลยนะคะว่ามันก็ต้องขึ้นอยู่กับหัวสมองของเราด้วยนะคะ ความขยันของเราด้วย แต่นะคะมันก็ไม่เกินความสามารถของมนุษย์นะคะ เพราะมนุษย์เราก็มีเซลล์สมองเท่ากันนะคะ ที่แตกต่างกันก็คือความพยายาม ความขยันหมั่นเพียรเท่านั้นเองนะคะ คนอื่นทำได้เราก็ต้องทำได้นะคะ พี่เจเชื่ออย่างนั้นนะ ถ้าเกิดสนใจจะเรียนหมอก็ ติดต่อมาได้เลยนะคะ เราก็จะมีตัวช่วยให้นะคะ ตัวช่วยให้บ้างนะคะ ให้ตลอดระยะเวลาที่เรียน แต่ว่าจะมารับประกันว่า คุณจะต้องสอบผ่านทุกวิชา เรียนผ่านทุกวิชา จบแน่นอนไหม อันนี้คือไม่มีใครในโลกนี้รับประกันได้นะคะ แม้กระทั่งคุณเรียนมหาลัยในไทย หรือแม้กระทั่งคุณเรียนคณะอื่นๆก็ตามที เช่นคณะศิลปศาสตร์ นิเทศศาสตร์ รัฐศาสตร์ นิติศาสตร์ มันก็ใครก็รับประกันไม่ได้ทั้งนั้นนะคะ ว่าคุณจะจบไม่จบมันขึ้นอยู่กับตัวคุณเองนะคะ ขอบคุณมากนะคะที่สอบถามค่ะ